สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายนะคะ คลิปนี้คุณยายมาแบ่งปันชุดเซตสองชุดนะคะ เมื่อวานคุณยายว่าจะทำคลิปสุดท้ายจะไม่ทำอีกแล้ว แต่พอดีมีลูกค้า เอฟบอลของคุณยายชุดที่ห้า คุณยายก็รอคำตอบนะคะ ว่าจะรับหรือไม่รับคุณยายจะได้แพ็คน้องนะคะ อ่านไลน์ให้คำตอบคุณยายด้วย เพราะว่าชุดที่ห้ามีลูกค้าที่ต้องการจะรับน้องนะคะ รับไม่รับก็แจ้งคุณยายด้วย คุณยายจะได้แพ็คนะคะ พรุ่งนี้คุณยายต้องส่งแล้ว คุณยายมานั่งรอคำตอบคุณยายก็เลยมาทำคลิปแบ่งปันอีกสองชุดนะคะ แพ็คใส่ตะกร้า ส่งไปรษณีย์นะคะ ส่งพรุ่งนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจคุณยายเอามาแบ่งปันให้อีกสองชุด รอเวลาลูกค้า อ่านไลน์คุณยาย ลูกค้าที่ เอฟ ชุดที่ห้านะคะ อ่านไลน์คุณยายด้วยว่าจะรับหรือเปล่า ถ้าไม่รับคุณยายจะได้ให้คนอื่นนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดที่หนึ่งนะคะ วันนี้ คุณยายมาแบ่งอีกสองชุดนะคะ ราคารวมส่ง สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะนี่ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ส่งพรุ่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทรแอดไลน์เลยนะคะ คุณยายจะได้แพ็คที่เดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่ง นี่นะคะ ชายชน น้องไซส์ขนาดนี้นะคะ แต่น้องหน้าแดงจึ้งๆต้นที่สองลูกไม้ด่างนะคะนี่ มีสามต้นในกระถางนะคะ สวยนะคะ ลูกไม้น้องยังไม่มีชื่อ ลูกไม้ใบหอกด่าง แล้วก็ต้นที่สามมงกุฎจักรพรรดิด่างนะคะ น้องโตแล้วเอาไปอัพไฟให้น้อง แล้วก็ต้นนี้วังสำราญนะคะ น้องด่างมาหน่อยๆนะคะ แล้วก็ต้นสุดท้ายนี่เลยนะคะ คุณยายให้ไปเลยโวเคโนนะคะนี่ หน้าแดงจึ้งๆแบบนี้เลยอยู่ในไซส์กระถางหกนะคะนี่ คุ้มมากนะคะ ชุดนี้ สามร้อยเก้าสิบรวมส่งแล้วนะคะ ไม่เอฟไม่ได้แล้วนะคะ คุณยายขอบอก เดี๋ยวมาดูชุดที่สอง ชุดที่สองมณีล้อมเพชรนะคะ หน้าชมพูออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ต้นที่สองรักเอ่ย ต้นที่สาม ต้นนี้มหาชัยนะคะ โตไปน้องสวย แล้วก็ต้นที่สี่ลูกไม้ด่างนะคะนี่ ลูกไม้ใบหอกด่าง แล้วก็เก้าทับด่างทุกใบนะคะ โตไปสวยนะคะเก้าทับ แล้วก็ต้นนี้มณีสัตบันนะคะ น้องเป็นบอนหน้าหวานนะคะ โตไปน้องจะฟอร์มสวยมากมณีสัตบัน แล้วก็ต้นนี้พรเจ้าสัวด่างนะคะนี่ด่างทุกใบนะคะ ชุดที่สองนี่จะมีเจ็ดต้นนะคะ นี่นะคะ ราคารวมส่งแล้วนะคะสามร้อยเก้าสิบบาท ไม้ป้ายไม้ด่าง ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทร add ไลน์หาคุณยายนะคะ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน วันนี้คุณยายมาแบ่งปันสองชุด ราคารวมส่งสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ถ้าสนใจโทร add ไลน์หาคุณยายเลยคุณยายจะได้แพ็ค แล้วก็ลูกค้าที่ F ของจองของคุณยายชุดที่ห้าอ่านไลน์คุณยายด้วยนะคะ ว่ารับหรือไม่รับคุณยายจะได้แพ็คจะได้ไปซื้อตะกร้ามาใส่นะคะ คุณยายรออยู่เจ้าเดียวนะคะ สงสารคุณยายเถอะคุณยายจะได้ทำให้เสร็จทีเดียวนะคะอย่าให้คุณยายต้องรอเลยนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อนมีความสุข สนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ